สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม สอง สาม สี่บารมีบอนวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจัดส่งเนาะมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาท แต่ถ้า สาม ต้นนะครับพี่ๆสามต้นจัดส่งให้ฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมอ่าบอนด่างบอนแรบอนป้ายครับพี่เราขายแต่ไม้หน้าสวยไม่มีไม้หน้าลุ้นครับพี่สอบถามกันได้เลย ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เนาะเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์ก้อย เอ่อออเปอเรเตอร์ออเปอเรเตอร์ <laughs> ออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายจะลิ้นพันไปไหนนะครับเนี่ย แล้วก็รบกวนอ่าพี่ๆนะครับพี่ก่อนที่จะ add ไลน์เนาะรบกวนโทรมาก่อนนะพี่เนาะฝั่งผมจะได้เมมเบอร์พี่ๆด้วยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าฝั่งพี่เนี่ยเมมเบอร์ไปแล้ว add ไลน์อยู่ฝ่ายเดียวบางทีมันจะไม่ขึ้นนะพี่เนาะรบกวนโทรมาก่อนนะครับพี่โทรมาโทรมาพูดคุยก่อนเนาะจะได้ add ไลน์ถูกนะครับ add เบอร์ถูกเนาะ มาเริ่มกันครับพี่ต้นนี้ราศีเมษที่หลายคนทักมาถามผมว่ามีไหมมีไหม อ่ะ มีมาแบ่งแล้วกันพี่เพราะว่า ช่วงนั้นแบ่งไปรุ่นเล็กๆแต่ว่าได้แม่มาห้าหมื่นแล้วก็ขายขึ้นไม่กี่ต้นหนึ่งนะพี่ ขึ้นไม่กี่ต้นนะไม่กี่ต้น ขายไปล็อตที่ว่าบอนแบบว่าไอราคาแรงๆเนาะแล้วก็หมดรุ่นไป เหลือคัดไว้รุ่นเนี้ยพี่ประมาณนี้ แต่อันเนี้ยเป็นไม้รุ่นตั้งแต่ปลูกเมื่อปลายปีที่แล้วนะพี่ ไม้มีหัวแล้วเนาะ ไม้มีหัวแล้วอ่ะ เปิดแบ่งไซส์นี้ครับพี่ ไซส์นี้ราศีเมษราศีเมษอันนี้ราศีเมษนะจะด่างประมาณนี้ด่างประมาณนี้นี่ความด่าง อย่างสวยเลยตัดเข้มๆสวยๆเลย ด่างแดงนะพี่ด่างแดงเนาะ พื้นใบเอ่ออมออกน้ำออกน้ำตาล น้ำตาลอมเขียวแบบนี้ อืม อ่ะแบ่งที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะพี่กระถางหกนิ้ว กระถางอันนี้อันนี้กระถางห้าถางหกแต่ว่าไซส์เดียวกันนะพี่ ไม้ไซส์เดียวกันปลูกพร้อมกันเลยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับราศีเมษด่างสวย นี่ เมษด่างสวยๆเลยนี่ราศีเมษครับพี่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทแดงเดือดมาก ยกเว้นต้นใหญ่นะพี่ต้นใหญ่ต้นนี้ ผมว่าเลี้ยงอีกไม่นานได้หน่อแล้ว ต้นนี้ขอ หนึ่งพันสองร้อยบาทครับพี่หนึ่งพันสองร้อยใหญ่จริง กระถางหกนิ้วเบิ่มๆให้ดู ใบใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วหนึ่งพันสองร้อยนะมีต้นใหญ่เนาะต้นใหญ่เนาะส่วนไซส์นี้แบ่งอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบครับ นี่ด่างสวยๆเลย ราศีเมษนะครับราศีเมษหนึ่งในสิบสองราศีนะครับผมมีตอนนี้ผมมีราศีเมษราศีมีนราศีสิงห์เนาะ ประมาณนี้อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบบาทราศีเมษสวยๆนะครับผมเอ มาก อ่ะ ทางนี้เป็นศิราหุ้มทองครับศิราหุ้มทองด่างนะศิราหุ้มทองด่าง นี่หน้าเหลืองทองสวยเลยศิราหุ้มทองด่างสองร้อยห้าสิบบาทครับ สองร้อยห้าสิบศิราหุ้มทองด่าง ฮับครึ่งฮับครึ่งแบบนี้เลยหน้าทองหน้าชมพูครับพี่หน้าทองหน้าชมพูเนาะ นี่สวยๆเลยสองร้อยห้าสิบบาทครับศิราหุ้มทองด่าง นี่สวยๆอันนี้ราศีเมษไปแล้วมาราศีมีนครับพี่ราศีมีน ราศีมีนราศีมีน สี่ร้อยบาทครับผม ราศีมีน มีนจะถูกเปิดตัวมาก่อนราศีเมษนะพี่ราศีเมษนี่มันจะถูกเปิดตัวตามมาประมาณสักห้าถึงหกเดือนนะผมจำไม่ผิด อ่ะ ราศีมีนนี่ออกมาก่อนอ่าอันนี้ ราศีมีนสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาท แล้วก็ตัวนี้สีกาญจนาภิเษกเจนสองขอบทองนะพี่ด่างทองเนาะด่างเหลืองทองนะครับสีกาญจนาภิเษก เจนสองเจนสองเจนแรกจะเป็นหน้าชมพู ป้ายน้ำตาลแบบว่าอ่าไม่ ไม่ออกทองแบบนี้เนาะอันนี้เจนสองเจนสอง หน้าทอง สีกาญจนาภิเษกสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทอ่า ด้านนี้เป็น สีเลิกงาม สีเลิกงามสีเลิกงาม ไซส์กำลังโตพุ่งๆครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทครับสีเลิกงามนี่ใบใหม่ป้ายแจ่มมากเลย นี่เลย เหลืองๆสวยสวยออกมาเลยครับพี่สีเลิกงามห้าร้อยห้าสิบบาทครับ แจ่มๆแบบนี้เลยเพชรประกายดาวเพชรประกายดาว เพชรประกายดาวครับ ดี ไม้ด่างเหลืองที่น่าเก็บอีกต้นนะพี่เพชรประกายดาวเนาะ สามร้อยบาทครับเพชรประกายดาวสามร้อยบาท ต้นนี้ลูกไม้ผ่าหน้าสวยหน้าชมพูเอ้ยใบใหม่เปิดใบใหม่เปิดเหลือง นี่ ลูกไม้ผ่านะพี่ชิ้นผ่าเนาะ แม่เขาเป็นลูกไม้เมล็ดนะพี่แล้วก็เอามาผ่าทำจำนวนอีกทีนะครับพี่นี่ใบใหม่เปิด เปิดออกเหลืองเหลืองหน้าชมพูอ่อนสวย ต้นนี้ อ่าสามร้อยห้าสิบบาทครับสามร้อยห้าสิบบาทลูกไม้ผ่าหน้าชมพูนะครับใบใหม่เปิดเหลืองสวยเลย ส่วนใครชอบใบกลมครับพี่ต้นนี้เมล็ดนะครับเมล็ด เพาะเมล็ดใบกลมสวยๆห้าร้อยบาทครับ ลูกไม้เพาะเมล็ดครับห้าร้อยบาทใบกลมสวยๆด้านนี้เป็นบัวสวรรค์ครับพี่พี่บัวสวรรค์ไม้ด่างชมพูนะ ด่างชมพูว่าใบใหม่สวยจัดเลยครับครึ่งครับครึ่งติดกันมาเลย บัว ขอไปครับพี่บัวกันหาบัวกันหาเห็นป้ายบัวบัวกันหาบัวกันหาสองร้อยห้าสิบบาทครับ สองร้อยห้าสิบบัวกันหา อ่าถัดมาตรงนี้เป็นด่างชมพูเช่นกัน มณีมรกตครับมณีมรกต นี่ สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับพี่สองร้อยห้าสิบมณี มรกต นี่ ด่างชมพูสวยๆด้านนี้เป็นไม้ใหม่เทวีสุริยาครับพี่เทวีสุริยา นี่ เปิดด่างครับเราขายไม้ด่างไม่ขายไม้ลุ้นครับพี่ สวนสองสามสี่บารมีบอนไม่มีไม้ลุ้นแล้วก็สอบถามกันได้ครับพี่ว่า พี่ซื้อต้นนี้มามันใช่ไหมอะไรยังไง สอบถามได้ครับพี่บางทีบางทีเจอแบบว่าไปเจอที่ไม้ที่เขาขายแต่ชื่อนะแต่เขาไม่ได้บอกว่าด่างหรือไม่ด่างอย่างนี้เนาะพี่เนาะ นี่ปรึกษาก็ได้ครับพี่ปรึกษาก็ได้ครับแต่ผมขายแต่ไม้ด่างนะไม้ด่างไม้ปลายไม่มีไม้ลุ้นครับ เทวีสุริยาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ด่างสวยๆเลยไม้ใหม่ เลจะจ๋าปีนี้เลย เอามาเปิดราคาหลักร้อยครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทเทวีสุริยา โตมาสวยมากมีขนาดเล็กยังขนาดนี้แล้วนี่ น่าสวยจริง อ่า ซับปูนผล ซับพูนผลสามร้อยบาทครับ สามร้อยบาทซับพูนผลซับพูนผล อันนี้เป็น อ่าเทพอักษราครับพี่เทพอักษรา โอ้ยแม่แม่สองหมื่นตั้งแต่ปีที่แล้วไม่รู้คืนหรือยังนะพี่ ผ่าไปแล้วมันมันได้จำนวนไม่ค่อยเยอะมันจะเขียวซะเยอะอ่ะอันนี้คัดหน้าสวยๆมาให้เทพอักษรา สองร้อยบาทครับพี่ สองร้อยบาทฟอร์มสวยด่างสวยเลยเทพอักษรา บอนกาบแล้วก็ด้านนี้ข้างๆบอนกาบเช่นกันครับพี่แต่ว่าเป็นกาบที่มาใหม่กว่าเทพอักษราต้นนี้ชื่อว่าเทพราชาครับ กาบด่าง เม็ดสีสวย เทพราชาสามร้อยบาทครับพี่พี่นี่เทพราชา สามร้อยบาท เป็นกาบด่างเช่นกัน เม็ดสีเข้มสวยๆเทพราชานะครับสามร้อยบาท ด้านนี้เป็นใบกลมป้ายชมพูครับพี่ ชื่อว่า เทพบุตรเทพบุตรใบกลมป้ายชมพูนี่กระถางห้าเลย ฟอร์มแบบว่าโต โตโตเต็มคาราเบลสวยๆเทพบุตรครับพี่ป้ายแล้วเรียบร้อยต้องป้ายนะต้องป้ายชมพูแบบนี้นะ เทพบุตร ต้นนี้ ไซส์นี้มีแบ่งต้นเดียวครับพี่ห้าร้อยบาทเทพบุตร ป้ายสวยมากไม่ป้ายอีกเยอะ <laughs> ไม้ทำยากอีกต้นนี่ใบกลมป้ายชมพูอย่างนี้พี่ยิ่งโตยิ่งโอ้ยิ่งสวยนะนี่ใบกลมบักน่ารักเลยห้าร้อยบาทครับพี่เทพบุตร อ่า ด้านนี้เป็นเทพคีรีบอนกาบบอนกราบบอนกาบเทพคีรีครับพี่เทพคีรี นี่ บอนกาบป้ายนะป้ายแบบนี้นะพี่ ไซส์ใหญ่ล้นกระถางห้าเลย ไซส์ใหญ่ล้นกระถางห้าเลยเทพคีรีสามร้อยบาทครับพี่ สามร้อยบาทเทพคีรีนี่เทียบกับฝ่ามือใหญ่มากล้นกระถางห้ามันต้องไปแปดหรือสิบแล้ว ไซส์นี้นะไม้ไซส์นี้สามร้อยบาทครับเทพคีรี สวยมากอ่ะ ต้นนี้ ลูกไม้ ลูกไม้ลูกไม้แยกหน่อนะพี่เป็นไม้ที่แยกหน่อมาจากแม่เขาเป็นไม้เมล็ดเนาะแล้วผมก็แยกหน่อมาไม่มีชื่อนะเป็นลูกไม้ลูกไม้เนาะ ด่างสวยเลย นี่ ด่างแดงเข้มดุดันสวยมากกระถางห้า ลูกไม้แยกหน่อนะพี่แปดร้อยห้าสิบบาทครับ แปดร้อยห้าสิบ ทรงใบนี่ขอบขาวนะพี่ขอบใบขาวเนาะด่างแดงสวย แปดร้อยห้าสิบบาทไม้แยกหน่อนะครับไม้แยกหน่อลูกไม้เนาะตอนนี้เกาะเกร็ดหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทครับพี่เมืองเกาะเกร็ดเมืองเกาะเกร็ด เมืองเกาะเกร็ดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พบรัก พบรักพบรัก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพบรักเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ๋ออ่าบัวกัน บัวกันหาบัวกันหานี่ฟอร์มสวยอีกต้นสองร้อยห้าสิบนะพี่บัวกันหาเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นมงกุฎดอกส้ม ไม้ใหม่ สวยๆเดี๋ยวมีตรงนู้นอีก มีตรงนู้นต้นใหญ่ด้วยเดี๋ยวให้ดูต้นใหญ่ต้นใหญ่ แบ่งห้าร้อยห้าสิบครับพี่ห้าร้อย ห้าร้อยถ้วนห้าร้อยถ้วนห้าร้อยห้าสิบไม่เอาละเอาห้าร้อยถ้วนเนี่ย ห้าร้อยถ้วนห้าร้อยถ้วนเดี๋ยวไปเดี๋ยวให้ดูต้นใหญ่อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น มงกุฎดอกส้มนะด่างๆแบบนี้เนี่ย ตอนโตเขาออกด่างส้มนะแม่เขานะแม่แม่แบบว่าหน้าโตเต็มที่เนาะออกหน้าด่างส้ม ชื่อมงกุฎดอกส้มนะครับต้นนี้เจ้า ร้านช้างครับพี่เจ้าร้านช้างสองร้อยบาทครับ เจ้าร้านช้างสองร้อยบาท ดารานพรัตน์กระถางห้าครับพี่ ดารานพรัตน์ป้ายสวยๆป้ายลึกแจ่มๆสี่ร้อยห้าสิบบาทครับฟอร์มนี้กระถางห้านิ้วนะ กระถางห้า สี่ร้อยห้าสิบบาท สวยๆเลย นี่ลูกไม้ลูกไม้ผ่าด่างสวยอีกต้นนะพี่เนาะที่ขึ้นไปต้นคลิปมีมีแบ่งต้นนี้อีกแล้วแต่ความใครชอบต้นนู้นหรือต้นนี้เลือกได้นะสามร้อยห้าสิบครับพี่ สามร้อยห้าสิบด่างชมพูใบใหม่ เปิดมาเหมือนกันเลยเหมือนต้นที่ขึ้นไปก่อนก่อนตอนต้นต้นคลิปเลย ออกเหลืองทองครับพี่เหลืองเหลืองทองเนาะ เม็ดเม็ดนี่เม็ดชมพูสวยมากสามร้อยห้าสิบลูกไม้ผ่าด่างสวยนะครับผม เจ้าสาวป้ายสามร้อยห้าสิบบาทครับฟอร์มกระถางห้าลดนะ เจ้าสาวเจ้าสาว นี่ป้ายแจ่มมากสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ ตอนนี้ต้นนี้เป็นลูกไม้เพาะเมล็ดครับพี่กระถาง หกจุดห้า ใหญ่ๆเลยลูกไม้เพาะเมล็ดด่างในแบบนี้ นี่ ด่างแดงๆใบ ทรงใบสวยนะพี่ทรงใบสวยแข็งแรงไม่ต้องค้ำเลย ต้นนี้ อ่า แบ่งที่เก้าร้อยบาทครับพี่เก้าร้อย เก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาท ลูกไม้ มีหน่อมาแล้วนะ มีหน่อมาแล้วเห็นไหมพี่นี่หน่อหน่ออู้ตรงตรงโคนต้น มีหน่อแล้วเรียบร้อยเก้าร้อยบาทครับ ลูกไม้เมล็ดด่างแดง มันจะเหมือนไม่ติดติดทองมาหน่อยนะพี่สะโพกสวยเก้าร้อยบาทครับมีหน่อแล้วเรียบร้อยเด้อ ด้านนี้เป็นเศรษฐีปีชวดไม้ใหม่ไม้ของอาจารย์วิรัตครับพี่เศรษฐี ปีชวดเศรษฐีปีชวด หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ นี่ หน้า original เขาจะมีหน้าแผงนะพี่หน้าแผงมันจะเป็นด่างขาวเนาะด่างขาวผมว่าไม่ค่อยสวย เป็นด่างขาวเขียวเฉยๆนี่ตั้งหน้านี้เลยพี่หน้า original ชมพู อมแดง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับเศรษฐีปีชวดไม้ใหม่ไม้ของอาจารย์วิรัตนะครับผมผสมไม้สวยออกมาได้ ว้าวมาก โวเคโน โวเคโนด่างสวยๆครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับโวเคโน โวเคโนภูเขาไฟนะครับโวเคโนภูเขาไฟด่างสวยๆสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่มีเจ้าร้านช้างนี้อีกต้นสวยๆสองร้อยบาทนะพี่ เจ้าร้านช้างป้ายสวยๆอ่า เถนกวาดครับพี่ เหลือต้นเดียวแล้ว มีแค่มาสามต้น ไปหมดเลย เหลือต้นสุดท้าย เถนกวาด นี่เถนกวาดเถนกวาด สามร้อยบาทครับพี่พี่สามร้อยบาทเถนกวาดป้ายนะป้ายนะป้ายเหลียว คัดแต่ที่ไปป้ายมาให้นะครับต้องป้ายชมพูแบบนี้นะเถนกวาดสามร้อยบาทครับเหลือต้นเดียว ผลิตออกไม่ทันเลยมีแต่คนทักมาถามเยอะมากครับพี่ เถนกวาดเนาะ แบ่งเหลือต้นสุดท้ายสามร้อยบาทนะครับพี่เหลือสามร้อยบาทอ่ะต้นนี้ที่บอกว่า อยู่ฝั่งนี้มีต้นใหญ่มงกุฎดอกส้มครับพี่โตมาน่าจะสวยแบบนี้เลย มงกุฎดอกส้มห้าร้อยบาทครับ ห้าร้อยบาทมงกุฎ ดอกส้ม นี่มีต้นเล็กอยู่ตรงนี้ด้วย ต้นเล็กต้นเล็ก แบ่งห้าร้อยบาทนะครับพี่ห้าร้อยบาทเนาะ มงกุฎดอกส้ม นี่ ด่างสวยมาก ด้านนี้เป็น ลูกไม้ใบหอกด่างแดงนะพี่ลูกไม้ใบหอกด่างแดงแบบนี้นะ เป็นลูกไม้ผ่านะครับลูกไม้ผ่าใบหอกด่างแดง ลูกไม้ใบหอกด่าง ผ่าด่างแดงเนาะนี่สวยๆเลยสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่สามร้อยห้าสิบบาท ใบหอกด่างแดงสวยๆ เออนี่แจ่มๆทุกต้นเลยสามร้อยห้าสิบบาทครับมีแค่นี้เด้อ นี่ อ่ะดูมุมกว้างทีลูกไม้ใบหอก ลูกไม้ผ่าด่างแดงสวยๆสามร้อยห้าสิบบาทครับ ตรงนี้เป็น เพชรพลอยการครับพี่ใบกลม ใบกลมด่างสวยใบกลมด่างสวยเพชรพลอยการเพชรพลอยการ เพชรพลอยการ นี่ ไม้มีชื่อสวยๆอีกต้นครับพี่ไม้ใบกลมไม้ใบกลม นี่ด่างสวย ด่างชมพูอมอมเหลืองๆหน่อยพี่อมส้มๆหน่อยเนาะ นี่เพชรพลอยการ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่สี่ร้อยห้าสิบเพชรพลอยการ ผมชอบชื่อมากผมบอกเลย <laughs> ชื่อแบบว้าวอะพี่ชื่อแบบว้าวมากแล้วหน้าไม้สวยด้วยนะเพชรพลอยการสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ ตรงนี้บอนกาบมณีเมขลาครับ มณีเมขลา บอนกาบด่างชมพูสวยๆสายหวานนะพี่ต้องมีนะ สามร้อยบาทมณีเมขลามณีเมขลา นี่ มณีเมขลา ใบแข็งก้านแข็งครับพี่ไม่ต้องค้ำทรงสวยด่างสวยมณีเมขลาสามร้อยบาท ด้านนี้เป็นรัชโลธรครับ รัชโลธรรัชโลธร นี่ด่างสวยๆสามร้อยห้าสิบบาทครับไม้ใหม่ไม้ใหม่ปีนี้เด้อรัชโลธรนะครับ แบ่งหลักร้อยเลยพี่สามร้อยห้าสิบ รัชโลธร สวยๆอ่า นี่มีนี่ตรงนี้อีก รัชโลธร ใบใหม่เปิดมาจึ้งมาก สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเพชรพระนคร เพชรพระนครหลอดใหม่จึ้งมาก แบ่งต้นนี้ครับพี่สามร้อยห้าสิบเพชรพระนครด่างคือเหลือทุกใบเลย นี่หลอดใหม่ด่างนะครับหลอดใหม่มาแล้ว เพชรพระนครสามร้อยห้าสิบบาท นี่ แล้วก็เดทินี่ เดทินี่เดทินี่หน้าหวานหวาน หน้าหวานหวานว้าวใบนี้พี่ half ครึ่งเลยนะออกทองนะพี่ออกส้มทองเลยนะใบใหม่ half ครึ่ง สามร้อยห้าสิบบาทสวยจัด เดทินี่นะครับเดทินี่อ่า เดทินี่ไม้ใหม่ไม้แรปีนี้เช่นกันครับพี่แบ่งหลักร้อยเลยสามร้อยห้าสิบสวยๆครับ หลวงตาเมืองต้นนี้ว้าวมาก ฟอร์มพุ่งแล้วนะพี่ฟอร์มพุ่งล้นกระถางสี่แล้วนะสามร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้ขอขอสามร้อยห้าสิบขึ้นหกได้เลยสบาย แล้วด่างสวยด้วยด่างกระเทียนด่างทุกใบ นี่ฟอร์มพุ่งแล้ว นะเอียงข้างประมาณนี้ สามร้อยห้าสิบหลวงตาเมืองต้นนี้สวยมากสวยมาก มณีล้อมเพชรครับด่างสวย มณีล้อมเพชร นี่มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชร ต้นนี้ สามร้อยบาทครับพี่พี่สามร้อยบาทมณีล้อมเพชร ด่างชมพูนะครับด่างชมพูหน้าสวยเลยสามร้อยตรงนี้เป็นเศรษฐีเรือทองครับ เศรษฐีเรือทองสติกเกอร์ที่พี่ๆหลายคนเห็นเขาแปะตรงกระจกหลังรถยนต์ <laughs> ประมาณนี้ เศรษฐีเรือทองเศรษฐีเรือทองเออนี่หน้าเริ่มมานะพี่หน้าทองเริ่มมานะเศรษฐีเรือทอง สวยๆเลยสามร้อยบาทครับพี่ๆโตมาสวยมากจริงเศรษฐีเรือทองนี่ด่างทุกใบ หน้าสวยๆ เศรษฐีเรือทองสามร้อยบาทสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดเดี๋ยวออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายเนาะสอง สาม สี่บารมีบอนฝากด้วยนะครับพี่ไม้ให้สวยเนาะไม้แรไม้เทพไม้ป้ายไม้ด่างไม่มีไม้ลุ้นนะครับ สวยๆฝากกดติดตามด้วยเด้อสนใจต้นไหนก็โทรกิ้งกลางมาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผม